บอกว่าให้ขี้มาเห็นไหมเนี่ยไม่มี
นะ ฟ้าสู้สู้ ฟ้าสู้สู้ฟ้าปวดขี้ ปวดขี้ไม่ออก ขี้ไม่ออก ขี้ใส่แพมเพิร์ส ขี้ใส่แพมเพิร์สขี้ไม่ออก ไม่ได้ขี้ใส่ห้องน้ำ เอาหน้าตาคนขี้ไม่ออก ฮะ ขี้ออกยัง ขี้ออกยัง ฮะ ขี้ออกยังเนี่ย เหงื่อออกแล้ว เหงื่อออกแล้ว พยายามขี้อยู่ พยายามขี้อยู่นะคะ นะ มันเป็นยังไง เบ่งอึด อึด อึด ขี้หรือจะคลอดลูกเนี่ย ฮะ นี่อาการปวดขี้หรือจะคลอดลูก ฮะ คนปวดขี้เลยจะคลอดลูกทำไมมันขนาดนี้เนี่ย ฮะ
ขี้ออก
ขี้ออกยัง ขี้ออกแล้วเหรอ ออกยัง ออกยัง ขี้ยังไม่ออกอีก ฮะ โอ้ นี่มันอาการของคนปวดขี้เนี่ย ฮะ ปวดขี้น่ะเนี่ย โอ้ คนคลอดลูกนี่มันยังไม่ขนาดนี้เลยเนี่ย โอ้โห โอ้โห ดู โอ้
ขี้ออกแล้ว
ขี้ออกแล้ว อาการมันเป็นยังไง นี่ ปวดขี้ ขี้ไม่ออก
พอแล้ว
นี่แค่ปวดขี้นะ ฮะ โอ้โห
เจ็บคอ
ฮะ ดู โอ้ นี่ ดูท้อง ท้องอืดเหรอ ฮะ
โอ้ เจ็บคอ
โอ้ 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 โอ้
ไม่
เพราะว่านอนอย่างเดียวเนาะ นอนไม่ได้ลุกไม่ได้อะไรอะมันก็ท้องผูกไหม ท้องผูก อึไม่ออก สู้ๆ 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 โอ้ย เอาสู้ๆลูกสู้ๆโอ้ย โอ้ยยังไม่สำเร็จอีก อีกนิดนึง อีกนิดนึงอีกนิดนึงโอ้โหจะคลอดละจะคลอดแล้วลูกจะคลอดแล้ว จะคลอดแล้ว ใกล้ละใกล้จะคลอดละ ใกล้ยัง ใกล้ยัง ใกล้จะคลอดหรือยัง หน้าตาเหมือนคนปวดท้อง จะคลอดเลยนะ โอ้โหโอ้ย